ไหวไหมไหวไหม
ไหวครับ
มีใครไม่ไหวไหม
ผมครับ เป็นคนคุมครับ โอ้โห เร็ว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 
ดูรถด้วยลูก
ซ้ายขวาได้ได้ได้ซ้ายขวาได้ได้ได้ซ้ายขวาได้
เอ
รถเราวิ่งดิ โอ้ย
เก็บลุยด้วยนะเก็บลุยด้วย โอ้ยพวกนี้ไม่รู้งานเลยอ่ะผ่านหน้ากล้องมาช้าๆดิแกรอด้วย
พวกครับ
ไม่รู้งานไม่รู้ แล้วเดี๋ยวทำไมเปลี่ยนแถวกันอ่ะ ไม่ไหวบอกก็วิ่งต่อไปลูก มันแล้วมันจะบอกทำไมไม่ต้องบอกก็ได้นะสู้สู้สู้ไปด้วยกันไปด้วยกัน เดี๋ยวพี่ส้มเลี้ยงขนม ทำไมนู้นเดินแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ให้
เยอะแล้ว
บก
เชือกก็โหไม่หล่นหรอก ไป มัวแต่เล่นฟีฟ่าไปตั้งแถวเลย ไปตั้งแถวเลยครับ ตั้งแถวรอเลย
ปืนไหวไหมครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย จะเป็นลม
มันชันไปไหมเนี่ย ได้
อ้าวก้าวหน่อยครับก้าวขาหน่อย ก้าวขาครับ ก้าวขาครับ
โอ้ย มันเป็นเชือกเหรอตรงเนี้ย
อ้าวก้าวขาครับไม่ตายหรอกตกลงไปแค่หนาครับก้าวหน่อยลูกเดี๋ยวสะดุด สะดุดนะ
ขึ้นแล้วอย่ามองด้านล่างนะเดี๋ยวตก
อ้าวครับขึ้นเลย เร็วๆขึ้นเสร็จแล้วตั้งแถวรอเลยครับไป
ไปไป
เอาไป
พาเด็กๆมาเรือค่ะ ตื่นเต้นกันน่าดูเลยดูสิ เรียกแถวก็ยังไม่ยอมแถว <laughs> ตอนนี้กำลังเตรียมจัดแถวถ่ายรูปหมู่นะคะ บนดาดฟ้าเรือเลย วิดีโอค่ะ
จัง
อยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่เคยมาอยู่หัวเรือ มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย เอ๊ะ มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยหันทางนี้หันทางนี้ อยู่นี่กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่ค่ะ ทำอะไรกันคะ ทำอะไรนะ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายหน้าปกหน่อยชอบหน้าปกผมก็ไปตัด
โอ้ยหย่อนขาลงไป
อันนี้คือหล่อแล้วใช่ไหม อ๋อ
ภาษา